สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง และเด็กๆชั้นอนุบาล1/2ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน วันนี้คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆ ได้ฟังกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
เพลงชาวนา
ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา ก้มๆเงยเงยนั่นคือชาวนา เอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงที่คุณครูเปิ้ลให้ฟัง สนุกไหมคะ เอ๊ะว่าแต่เพลงนั้นเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ เกี่ยวกับการเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้รับประทานข้าวแต่ละเมล็ดนะคะ ชาวนานั้นต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นอย่างมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเปิ้ลนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
อันนี้คือโมเดลการเจริญเติบโตของข้าวนั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้นะคะเรียกว่าเมล็ดข้าวเปลือก มีลักษณะเป็นวงรี และมีสีเหลือง ชาวนานะคะจะนำข้าวเปลือกไปหว่านลงในนาที่ได้เตรียมไว้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ข้าวเปลือกของเรานะคะ ก็จะงอกออกมาเป็นกอเล็กๆ หรือที่เราเรียกว่าต้นกล้านะคะ จะเป็นระยะที่2ข้าวเปลือกจะงอกออกมาเป็นต้นกล้านะคะ พอเป็นต้นกล้านะคะ เราก็จะถอนค่ะ เพื่อที่จะไปดำนา และให้มันเจริญเติบโตเป็นระยะที่3ต่อมานะคะ จากระยะที่2มาสู่ระยะที่3กลายเป็นระยะแตกกอค่ะ มีลักษณะจากสีเขียวอ่อน เป็นสีเขียวเข้ม แล้วมันก็จะออกช่อดอกนะคะ พอมันแตกกอเต็มทีนะคะ มันก็จะออกรวงเมล็ดข้าวค่ะ จะเป็นสีเขียว แต่พอที่มันเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แก่เต็มทีมันก็จะออกรวงเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็จะมีใบเป็นสีเหลืองเช่นกันค่ะ ตัวเมล็ดข้าวนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองเป็นระยะสุดท้ายคือระยะเก็บเกี่ยวค่ะเด็กๆ ชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวข้าวส่วนนี้ไปสีเพื่อที่จะมาเป็นข้าวให้เรารับประทานค่ะตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของข้าวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ากว่าที่เราจะได้รับประทานข้าวแต่ละเมล็ดเนี่ยชาวนาต้องเหนื่อยกันมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะรับประทานข้าวให้หมดทุกมื้อให้เกลี้ยงจานกันไปเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะว่าข้าวแต่ละเมล็ดกว่าจะได้ออกมานะคะ ช่างยากลำบากเหลือเกินค่ะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ การเจริญเติบโตของข้าวนั้นมีทั้งหมด4ระยะ ระยะที่1ก็คือข้าวเปลือกนะคะเด็กๆ การหว่านข้าวเปลือก ระยะที่2ก็คือต้นกล้าค่ะ ระยะที่3นะคะ เรียกว่าการแตกกอค่ะ ระยะที่4นะคะก็คือออกรวงข้าวค่ะเด็กๆ
นี้ สนุกกันไหมเอ่ย
วันนี้นะคะคุณครูเปิ้ลขอฝากการบ้านให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอบอกการเจริญเติบโตของข้าวนะคะ ว่ามีกี่ระยะและมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูเปิ้ลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ